ก็โป๋บอกพี่แล้วไงว่ามีนัดกับลูกค้า เดี๋ยวเสร็จงานแล้วเดี๋ยวรีบกลับ ก็คงสักประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงแหละ โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะ จ้า นี่โป๋ตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย
โผล่มาได้ไง
ตกใจอะไรหรอพี่ซัน เมื่อกี้ โป๋เพิ่งคุยอยู่กับผัว ตัดภาพมาอีกทีนึง เจอผัวตัวเองกำลังนั่งป้อนข้าวป้อนน้ำผู้หญิงอื่นอยู่ ควรเป็นโป๋มากกว่า ที่ตกใจ
นึกว่าใครที่แท้ก็พี่โป๋นี่เอง พี่โป๋อย่าเพิ่งเข้าใจแอนผิดสิคะพอดีว่าช่วงเนี้ยพี่ซันน่ะเขาแค่มีเรื่องเครียดๆเขาก็เลยแค่ชวนแอนออกมากินข้าวเผื่อว่าจะหายเครียดบ้างนะคะ
มีเรื่องเครียดแต่บอกเมียไม่ได้ ก็เลยหาเด็กมานั่งกินข้าวเพื่อคลายเครียดงั้นหรอ อยากรู้จริงๆเลยอะ ใครเป็นเมียกันแน่
พี่โป๋ มิน่าล่ะพี่ซันเขาถึงเบื่อแล้วก็เครียดเพราะว่าพี่โป๋ชอบชวนทะเลาะแบบนี้นี่เอง
ทะเลาะแล้วเกี่ยวอะไรกับเธอไม่ทราบ
นี่พอจะแล้วโป๋ ก็เพราะโป๋เป็นแบบนี้ไง ผมถึงเบื่อฮะแล้วผมกับแอนเนี่ยเราก็เป็นแค่พี่น้องกันคุณก็รู้นี่ และที่สำคัญเลยนะ ก็โป๋ทำแต่งานไง เข้าใจปะ
โป๋ทำงานเหรอ ก็เพื่อหาเงินไม่ใช่เหรอพี่ซัน แล้วที่โป๋คุยกับลูกค้าเนี่ย โป๋ก็คุยเฉพาะเรื่องงาน ว่าแต่พี่ คุยเรื่องอะไรกับแอนบ้างล่ะ
พี่โป๋อย่าลืมนะคะว่าแอนอะรู้จักกับพี่ซันก่อนที่พี่ซันเขาจะมารู้จักกับพี่โป๋ซะอีกถ้าเราสองคนจะมีอะไรกันก็คงมีไปนานแล้วล่ะค่ะไม่ปล่อยให้ตกมาถึงมือพี่โป๋หรอก
นี่ฉันอยากรู้จริงๆเลยนะ ว่าเธอมันเป็นตอชนิดไหน ถึงได้แหลเก่งขนาดเนี้ย
นี่
เฮ้ยนี่ โป๋ คุณฟังผมให้ดีนะ เพราะคุณเป็นแบบนี้ไง ผมถึงเบื่อแล้วต้องออกมาข้างนอกอ่ะคุณนี่มันแตกต่างจากแอนมากนะ แอนเนี่ย เขาเป็นคนอ่อนหวาน เข้าใจคนอื่น แล้วคอย take care คนอื่นด้วยอ่ะ ต่างกับคุณเลยอ่ะ ทำตัวอย่างกระด้าง เป็นผู้ชายไม่ถามจริงนะนิสัยเนี่ย
และที่ผมเป็นแบบเนี้ย มันไม่ใช่เพราะพี่หรอ เออซันเห็นพลาสเตอร์ไหมอ่ะกล่องยาไม่มีเลยอ่ะโปโดนมีดบาดโปจะหาพลาสเตอร์อะค่ะ
ไม่เห็นอะ
เออพี่ซันเดือนเนี้ยโปขอเงินเพิ่มหน่อยสิ มันไม่พอค่าใช้จ่ายในบ้านอะ
อะไรนะโป๋ ขอเงินเพิ่ม ไม่ถามจริงทำไมถึงใช้เงินเปลืองขนาดนี้ฮะ รู้ป่ะว่าเงินเนี่ย กว่าพี่จะหามาได้เนี่ยมันเหนื่อยแค่ไหนเงินนะเว้ยไม่ใช่เกษตรกระดาษ เข้าใจป่ะถ้าอยากได้เพิ่มเนี่ยก็ออกไปทำงาน เข้าใจป่ะ รู้ป่ะ โป๋เนี่ยทำตัวเหมือนอะไรรู้ป่ะ เหมือนพวกกาฝากเข้าใจป่ะ
เมื่อก่อน โปก็เป็นคนอ่อนหวาน พูดจาเพราะๆกับพี่ ก็เพราะอะไรอ่ะ เพราะพี่อยากให้โปทำงานดูแลบ้าน แต่พี่กลับมองว่าโปเป็นกาฝากอ่ะ แล้วทุกวันนี้ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่ใช้อ่ะ มันก็มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของโปไม่ใช่หรอ พี่เอาความมั่นหน้ามาจากไหนหรอ ที่มาว่าโปไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ แต่ก็ต้องขอบคุณพี่นะ เพราะพี่ ทำให้โปเข้มแข็งอย่างทุกวันนี้ เพราะความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าไง และที่พี่มองว่ากำลังถูกโปกดขี่ข่มเหงอยู่อะ นั่นก็เพราะว่า พี่ไม่มีน้ำยาเองไม่ใช่หรอ
โหครับ ลูกค้ารอเซ็นสัญญาอยู่อะครับ
ค่ะ
เอ้าคุณซัน มาที่นี่ได้ไงครับ แล้วผู้หญิงคนนี้คือ
อ๋อ ลูกค้าของคุณซันเขาอะค่ะ
คุณซันกับคุณโป๋นี่เก่งทั้งคู่เลยนะครับ ว่าแต่ธุรกิจที่คุณซันทำนี่อะไรเหรอครับ
ธุรกิจอาหารนะคะ ปูผัดผงกะหรี่
นี่โป๋